เอาละฮะ เกมนี้กำลังเป็นเกมที่ดังแล้วก็มาแรงเลยนะครับ เราได้ไปแอบเล่นมาจนได้ใส่โค้ดได้นะ เวล10ถึงใส่โค้ดได้ สุ่มครั้งแรกเราก็ได้ไคเซอร์มาเลย แบบ ดีใจมากๆ มาฮะ รอบนี้เราได้เล่นเป็นประตู นะครับผม เพราะตัวนี้เนี่ยมันสามารถยิงไกลได้ ไกลแบบไกลมากๆ เฮ้ย เฮ้ยไม่นะ เราไม่ทันอ่ะ ไม่ทันจริงๆอ่ะ อย่างนี้ทีมเราน่าจะยิงเข้านะ เข้าแล้ว บอลอยู่ไหนอะอยู่หน้าโกฝั่งโน้น เอาเบคเราจะลงในอีก1วิ ใครได้ ไม่รู้อะใครได้อะ มาแล้ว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  มันกำลังมาแล้ว ยิง โอ้ ไม่ได้อะเราไม่ไหวอะ เราต้องเปลี่ยนตำแหน่ง เราเล่นปีกกันบ้าง อย่างนี้เรา เฮ้ย เฮ้ย โคตรเท่ โคตรเท่อะ ส่งมา ส่งมาเพื่อน อย่าเล่นเองนะขอร้อง เอ้า อย่างนั้นไป ยิงเลย ไม่เข้า อย่างนี้ยังไง จะส่งไหม จะส่งไหมอ่ะ ตัวนี้ตัวอะไรอ่ะ เซนโดปะ โคตรเดือด ส่งมาเพื่อนว่างแล้ว ว่างแล้ว โอ้ย อีโก้อีฟเหรอ เพื่อนจะอีโก้ไปไหนอ่ะ ตรงนี้ตรงนี้ ส่งมาส่งมา เพื่อนอย่าอีโก้เพื่อนอย่าอีโก้อย่าอีโก้ ส่งมา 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 สงสัยเพื่อนเราจะอีโก้เยอะนะ เอ้า ไม่นะ เราเสียบได้แล้ว เราไม่ส่งให้ เราไม่ส่งให้ แล้วไง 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 ยิง ยิงเลย เอ้า ไม่ได้ดิ เอ้า อย่างนี้
聞いてる、潔。
อิซึงินะครับ เป็นแอนิเมชันของอิซึงิตอนอเวก
おい、潔。
เฮ้ยท่านี้มัน เผื่อใครยังไม่ดูจะไม่สปอยแล้วกัน มันเป็น ท่าปิดฉาก ท่าปิดฉากภาค2นะครับ เผื่อใครยังไม่ดูก็ไปดูซะ เซนโดอีกแล้ว เอาอีกแล้วเหรอ เราเล่นได้อยู่ ส่งมาเพื่อน ไม่ส่งเราบ้าง จะเลี้ยงไปไหนเนี่ย เพื่อน ไม่นะ มาเตะออก จังหวะนี้ เราวิ่งไปหลังเพื่อน เรายิงได้เลย เอา เราต้องเล็งขึ้นเนาะ แล้วมันถึงจะยิงได้ ยังไง เอ้ย ไม่เข้า มันต้องเล็งขึ้นสูงอันนี้ เข้าแล้ว สุดยอด กว่าจะเข้า เนี่ยไปแอบเล่นมาเนี่ย เราเล่นเป็นปีก วันนี้ไม่มีอะไรมากครับ ก็เข้ามาเล่นให้ดู แล้วก็ บังเอิญสุ่มได้ตัวนี้มา แล้วก็อยากเล่นให้ดู